สวัสดีครับผมโอ๊ค NJ นะครับวันนี้ก็ถึงวันแล้วครับที่เราจะต้องติดตั้งแผ่นกันกระแทกนะครับที่อยู่เราติดตัวที่มันกันกระแทกใต้มอเตอร์ก่อนเนาะส่วนสาเหตุที่เราจะติดเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับแต่ว่าสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม marine grade ก็คือเกรดที่ใช้แบบพวกทำเรือสปีดโบ๊ทคุณสมบัติเขาคือทนการกัดกร่อนน้ำเค็มหรือทนรับแรงกระแทกนะครับแบบที่2สเปคตัวนี้หนาประมาณ2มิลเนาะคร่าวๆคือ2มิลก่อนเอาไปแบบจะขาดนิดขาดหน่อยก็ตีว่าติดต่างว่า2มิลแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องมาวัดกันให้เป๊ะๆให้วุ่นวายนะครับส่วนน้ำหนักหลายท่านก็อยากรู้นะครับว่าติดแล้วมันจะหนักกว่าเดิมแค่ไหนวันนี้ผมก็เตรียมกิโลมาพร้อมครับชั่งให้มันรู้กันไปเลยวันนี้ ของเดิม นี่ครับหนักอยู่ประมาณ3กิโล3กิโล1 3.1 3.1กิโลนี่นะครับน้ำหนักนะครับหนาอยู่ประมาณ2มิลนะครับเบื้องต้นโอเคทีนี้เรามาดูสาเหตุเลยว่าทำไมเราถึงต้องติดนะครับผมห่วงตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่รถจริงๆกันเลยครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับสิ่งที่ผมกังวลก็คือนี่เลยครับท่อนะครับตัวนี้ท่อตัวนี้วิ่งเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับเข้าใจว่าเป็นท่อ cooling แบตเตอรี่นะครับฉะนั้นขนาดรถผมนะต้องบอกว่าในกรณีรถคันอื่นไม่มีนะครับรถผมได้ใส่ค้ำแพลงไปแล้วก็จะช่วยกันตรงนี้ได้ชั้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่มีตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับก็เท่ากับว่า เวลาเนี่ยซึ่งนึกสภาพตามผมนะครับเวลาเราขับไปบนถนนเนี่ยซึ่งหลายท่านถ้าเกิดขับรถอะเวลาออกถนนบ้านเราก็รู้อยู่แล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อาจเจอบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นขอนไม้เป็นลูกขนุนมะพร้าวอะไรเราอาจเจอบนถนนแต่ถ้าเกิดมันวิ่งเข้ามาจุดนี้โดยที่ มีแผ่นพลาสติกบางๆกั้นไว้ กระแทกตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับตึ้งเข้าไป cooling แบตนะครับมีปัญหาโดยตรงต่อรถแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ก็จะมีคนคิดว่าจะไปกลัวอะไรในเมื่อรถเรามีประกันนะครับทุกคนมีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วทุกคนก็ใช้ประกันชั้นหนึ่งเคลมแต่สำหรับผมนะครับผมไม่ได้ worry ตรงนั้นนะครับผมห่วงตรงที่ว่า ถ้าเกิดมันต้องเคลมเนี่ยผมต้องใช้เวลารอรถผมกี่เดือนกี่วัน ผมต้องขาดการใช้รถกี่วันนี่นะครับผมห่วงตรงนี้มากกว่าฉะนั้น การติดตั้งของผมก็คือผมจะหาอะไรก็แล้วแต่ก็คือวันนี้ยกอย่างที่ผมจะใช้แผ่นตัวกันกระแทกเนี่ยมากันไว้นะครับก็คือมากันตรงนี้ไว้ซึ่งอย่างที่บอกครับมันเป็นอลูมิเนียมมีเป็น marine grade นะครับที่ทนต่อแรงกระแทกเนี่ยมากกว่าอลูมิเนียมปกติประมาณ 34% ฉะนั้นเราจะมาติดตรงนี้เพื่อป้องกันไอ้ท่อตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกครับความกังวลแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับตัวผมเองรถผมเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาด้วยเนาะ เตี้ยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงแล้วก็ เวลาด้วยความที่เราเป็นช่างหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เราพอมีความรู้ด้านนี้เราเลยรู้ว่าจุดไหนที่มันควรและมีโอกาสเจอได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะป้องกันมันก่อนที่ผมจะต้องจอดรถแล้วรอประกันเคลมนะครับนี่เลยเรามาดูจุดนี้นะครับ รถอื่นรถเดิมๆไม่มีนะแต่รถผมมีค้ำแพซึ่งก็ช่วยไปแล้ว1ชั้นนะครับเวลาเจอก็จะมีค้ำแพตัวนี้ช่วยแต่รถเดิมๆจะไม่มีนะครับมีแค่แผ่นพลาสติกโอเคเรามาติดตั้งกันเลยดีกว่าการติดตั้งนะครับก็คือว่าของเดิมเนี่ยเขาจะยึดอยู่กับแบตเตอรี่เนาะตรงนี้เลยแต่อันนี้คือมันจะมีรูไว้ให้นะครับเราก็จะใช้ rivet nut นะครับที่เป็น rivet nut เบอร์10เนาะยิงเข้าไปตรงนี้นะครับ1เนี่ยครับ1 2 3 3จุดเข้าล็อกกับตัวคานรถเลยนะครับอันนี้อย่างที่บอกเบอร์10 3ตัวยังไงก็แน่นครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อติดตั้งแล้วอย่างที่ผมบอกครับ จุดที่น่าห่วงก็คือจุดนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันจะถูกยึดด้วยน็อตนะครับ เป็นเบอร์ 10 นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ฉะนั้นด้วยความที่คุณสมบัตินะครับ เขามีอลูมิเนียมตัวเนี้ย มันทนต่อแรงกระแทกอยู่แล้วเนาะมันก็ถูกรั้งด้วยหน้าหลัง ฉะนั้นเวลาโดนกระแทกอะครับ จุดนี้มันก็ป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่ง เพราะอันนี้เขามีความเหนียวมากเขาปกติอยู่แล้ว ส่วนของเดิมมันไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ แต่ว่า เขาไม่ได้ออกแบบให้รถเราไปเจอสิ่งของบนถนนนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นพลาสติกครับ หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ้ย ถ้าเกิดอย่างนี้ติดตั้งไอ้นี่มอเตอร์จะร้อนไหมก็นี่นะครับ มันจะมีครีบระบายความร้อนครีบตัวนี้จะเป็น vacuum เนาะเมื่อวิ่ง ลม จะถูกผ่านทางนี้และทางนี้จะเป็นครีบที่ระบายความร้อนดูดออกจากมอเตอร์ออกมานะครับ ฉะนั้นก็เรื่องความร้อนก็ตัดไปเนาะ ส่วนทีนี้สิ่งที่ได้เพิ่มมามันก็คือความแข็งแรงแล้วก็ การป้องกันในท่อ cooling แบบที่ผมบอกนะครับ แผ่นนี้นะครับราคามันอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ รวมติดตั้งเป็นอลูมิเนียมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อน ส่วนรอบหน้าผมจะมาใส่อะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยติดตามดูคลิปกันอีกทีครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ